ฉลามดำ นายกเอท่าศาลาพบกับเพชรสังวาลย์ สสมานการเมนหรือว่าเพชรสังวาลย์สกาแฟมวยไทย ก็ถือว่าเป็นการรีแมตช์อีกครั้งหนึ่งครับ การพบกันของคู่นี้จะชกกันเป็นคู่เอกนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะนะครับ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่าทางด้านฉลามดำ เคยชนะมาสองครั้ง แต่ครั้งที่สองก็ ต้องว่าเพชรสังวาลย์ ดูดีกว่าเลยครับ แต่กรรมการก็ชูให้ทางฝั่งของ ฉลามดำเป็นฝ่ายชนะ วันนี้มีโอกาสมารีแมตช์มีโอกาสมาชกกันอีกครั้งหนึ่งครับ เดิมๆ ถ้าดูฟอร์มจากปีที่ผ่านมา โอกาสที่คู่นี้จะได้ชกกันโอ้ ต่างกันกับฟ้ากับเหวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปีที่แล้ว ต้นปีกลางปีที่แล้วฉลามดำ เป็นมวยที่ฟอร์มสดฟอร์มแรงเป็นอย่างมากเลยนะครับ สามารถทำสถิติทำฟอร์ม เป็นแชมป์ทั้งแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปด ช่องเจ็ดสี แชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ถือว่าฟอร์มสดมากและ สามารถเอาชนะนักมวยดังๆนะครับ โดยเฉพาะ ชนะทางฝั่งของ เพชรสมหมายสอสมหมายมานะครับ ก็ฟอร์มสุดๆเลยช่วงนั้น แต่ถ้าว่าปลายปีฟอร์มสะดุดนะครับ ร่างกายเริ่มกรอบ เริ่มเจ็บนะครับ โดนมีเริ่มมีเจ็บบ้าง ทำให้ ฟอร์มหลังๆไม่ดีครับ แพ้เพชรสังวาอาแพ้เพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามมาครับ และก็ ถือว่า ยังมีมาเสียแชมป์ให้ทางด้านฐาน อ่า เพชรเกียรติเพชรอีกนะครับ ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ ช่วงหลังร่างกายเริ่มกรอบ แต่ว่าตรงกันข้ามอีกฝั่งหนึ่งเพชรสังวาลย์โอ้กับร่างกายดี นะครับ กลับมาภาคนี้ น้ำหนัก ถือว่าได้น้ำหนักที่ดีนะครับ ชกแต่ละครั้งนะครับ มีทั้งชนะน็อกมีทั้งชนะคะแนนนะครับสองสามไฟต์หลังนี่โอ้โหสด เหลือหลายครับ ร่างกายฟิตเปี้ยนะครับ ล่าสุดนี่ก็ ชนะน็อกทางด้านเด่น สิทธินายกทวีปตะพงมานะครับ ก่อนหน้านั้นก็ชกที่ต่างจังหวัดก็ถือว่าทำฟอร์มดีนะนะครับ วันนี้ก็เป็นมวยคนละแบบคนละสไตล์นะครับ ฉลามดำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ตั้งรับจับทางไล่แขนค่อนข้างดีนะครับ เป็นมวยฝีมือออกเชิงฉลาด ส่วนเพชรสังวาลย์ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบครับ เป็นมวยประเภท บู๊ครับ ถือว่าการที่ได้คู่นี้มาชกกันอีกรอบหนึ่ง ก็น่าติดตามรับชมครับ คู่นี้ชกกันเป็นคู่เอก ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีชกกันที่พิกัด ร้อยสิบเก้า ปอนด์ครับ